โลกครั้งแรกของไทยจุฬาโชว์ศัก,กยภาพนวัตกรรมยารักษามะเร็งใหม่อเมริกาขอเซ็นสัญญาถ่ายทอดเทคโนโลยีในงาน CU Innovation and IP Expo 2025 ในยุคที่เศรษฐกิจฐานนวัตกรรมมีบทบาทสําคัญในการยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในฐานะสถาบันการศึกษาชั้นนําของประเทศให้ความสําคัญต่อการส่งเสริมและพัฒนาผลงานของคณาจารย์นักวิจัยนิสิตและนวัตกรให้สามารถต่อย,ยอดจากห้องปฏิบัติการไปสู่การใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์ได้อย่างเป็นระบบโดยเฉพาะอย่างยิ่งผลงานที่ได้รับการคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญาซึ่งแสดงถึงศักยภาพในการแข่งขันและพร้อมเข้าสู่กระบวนการ ถ่ายทอดทางเทคโนโลยีการลงทุนหรือการใช้งานในระดับสาธารณะอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ หนึ่งนะครับของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับที่เราคิดว่าเราไม่ได้ทํานวัตกรรมนะครับเพื่อการศึกษาแต่นวัตกรรมวันนี้นะครับก้าวสู่ระดับโลกเอ่อันแปลว่านะครับนวัตกรรของเรานะครับที่มีความรู้ความสามารถนะครับก็คือได้ผลิตนวัตกรรมนะครับก้าวสู่ระดับนานาชาติซึ่งเป็นที่ประจักษ์ไม่ใช่แค่ในประเทศไทยนะครับแต่ว่าระดับโลกเลยทีเดียวเพราะฉั้นวันนี้นะครับสิ่งที่เราตอบย้ำอยู่เสมอ นะครับว่านวัตกรรมที่ดีนะครับนวัตกรต้องมาก่อนนวัตกรรมเสมอบทบาทของการสร้างคนผลิตคนให้กลายเป็นนวัตกรนะครับที่มีผลงานมีคุณภาพและวันนี้นะครับนวัตกรรมของเราได้ก้าวสู่ระดับโลกซึ่งไม่ได้เป็นเรื่องของแค่คุณภาพแต่เพียงเดียวแต่นวัตกรรมนะครับที่ทางด้านต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพทางด้านเรื่องของเกษตรนะครับเรื่องของทุกๆอย่างคือการสร้างให้เกิดนะครับมูลค่าทางเศรษฐกิจแล้วก็ พัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้คนในระดับโลกไม่จำกัดแค่ในประเทศไทยดังนั้นนะครับงานจัดงานในวันนี้ซ U Innovation นะครับและ IP Expo คือการ Expo คือ Exhibi t i o n นะครับคือการประกาศกล้องนะครับว่าจุฬาลงกรณ์อะไรมีนวัตกรรมนะครับที่สร้างชื่อเสียงเป็นตัวแทนประเทศไทยที่จะสรรสร้างนะครับหานะครับมูลค่าทางเศรษฐกิจเข้าสู่ประเทศครับครับวันนี้นะครับเราเริ่มนะครับงานนวัตกรรมของเราไม่ได้เริ่มอยู่ในมหา าลัย <lyrics> นะครับเราเริ่มจากชุมชน Limited. เริ่มจากความต้องการของลูกค้าแล้ววันนี้เรานะครับไปจบที่นะครับแต่ชุมชนแต่เป็นชุมชนระดับโลกนะครับแล้ววันนี้คือเอาไปใช้ได้จริงปฏิบัติ <walking. S 1> ดดได้จริงและส่งผลกระทบนะครับต่อคุณภาพชีวิตของคนได้จริงนะครับและตัวอย่างนะครับผลงานที่ออกมาในวันนี้นะครับมีผลงานชิ้นโบแดงชิ้นเอกเลยนะครับเต็มไปหมดเลยนะครับจากยุฬาลณ์มหอยไรนะครับตัวอย่างเช่นนะครับของทางคณะแพทย์นะครับเชิญอาจารย์ครับ ครับก็ของเราก็คือเราพยายามพัฒนาให้ให้คนไทยมะเร็งนะฮะเข้าถึงยาที่มีคุณภาพสูงนะฮะแล้วก็ตอนนี้ปมญหามะเร็งก็เป็นปัญหาที่ทุกคนเห็นว่าเราต้องหาทางแก้ไขเพราะฉะนั้นตอนนี้ innovation ใหม่ๆเนี่ยเป็นตัวตอบโจทย์นะครับที่จะทําให้เราทําให้การรักษามีประสิทธิภาพสูงขึ้นนะฮะแล้วก็แล้วก็ทำให้สุดท้ายเนี่ยกลับมาสู่ประชาชนไทยได้ใช้งานจริงๆ แต่ว่าเราเองก็คงต้องร่วม,วมงานกับปรเศษนอะะแล้วก็บริษัทที่ก็เป็นระดับโลกมาทํางานร่วมกันเราจะได้เรียนรู้วิธีการที่่ทีการพัฒนาสินค้ามูลค่าสูงแล้วก็มีประโยชน์เราสังคมต่อโลกมนทุกเนี่ยไปพร้อมกันนะฮะซึ่งตรงนี้ก็เราก็หวังว่าการร่วมมือในวันนี้จะทําให้เราได้เรียนรู้อุปสรรคต่างๆนะฮะและเข้าใจวิธีการทํางานแล้วก็ขยายเครือข่ายไปที่ระดับระดับโลกแลสุดท้าย ทำให้เป็นตัวอย่างให้กับประเทศไทยในการมาพัฒนานวัตกรรมอื่นๆตามตามไปด้วยนะครับน้นเรื่องความสําคัญของคนปากกฎหมายไรซึ่งก็จะเป็นผู้ผลิตองค์ความรู้ใหม่แน่นอะนครับการนำอองค์ความรู้นั้นไปนประยุกใช้ในชีวิตจริงให้เกิดการสเกล up และเกิดอยู่รวงกว้างเนี่ยเราทาคนเดียวไม่ได้ครับต้องมีพันธมิตรร่วมมือทัางภารัฐบาลเอกชนและองค์กรต่างๆนี่เป็นตัวอย่างที่ดีว่าจุฬาได้ผลิตผลิตพัณธ์ต้นแบบเพื่อตอบโจทย์ปัญหา ประชาชนทำอย่ไาไรผลิตภัณฑ์นี้สามารถจะมีการสเกลอัพขึ้นไปให้มีผลวงกว้างก็ต้องหาพันธมิตรซึ่งจะเป็นเวทีซึ่งเอาพันธมิตรหลายส่วนมามาเจอกันวันนี้แล้วก็มาพูดคุยกันเพื่อจะหาพัฒนาต่อยอดอาัตกรรมใหม่ของเราครับต้องเรียนแบบนี้ค่ะว่าครั้งนี้ไม่ใช่ m b u นะคะโดยทั่วไปที่เราเห็นส่วนใหญ่เป็นบันทึกข้อตกลงแต่ครั้งนี้เป็นการถ่ายทอดเทคโนโลยีก็คือ Licensing Agreement เป็นครั้งแรกของประเทศไทยเลยค่ะ มีการนำยาที่มีเทคโนโลยีสูงเนะะี่ยค่ะถ่ายทอดไปให้สู่ประเทศสหรัฐอเมริกาทุกท่านคงทราบว,ว่าการขึ้นทะเบียนยาการทําการทดสอบงคลินิกเพื่อโดยเฉพาะสาหรับยา,มาเม็งเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยคุณมหาศาลแล้วมีกี่คนกันคะในโลกนี้ที่สามารถถ่ายทอดองค์ความรู้นี้ไปสู่ประเทศที่มีการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดอย่างเช่นสหรัฐอเมริกาเพราะฉะนั้นครั้งนี้เป็นบุกหม,หมยที่สําคัญที่สุดของประเทศไทยค่ะ นอกเหนือจากงานนี้นะคะเรายังมีงานนวัตรกรรมอื่นๆที่น่าสนใจและที่ฉันเชื่อมั่นว่าต่อย,ยอดได้อีกกดชมนะคะอย่างน้อยสุด50ผลงานค่ะแล้วเราเชื่อมั่นว่าคุณแอนมารีนะคะที่เขามีโอกาสได้มาเดินชมเนะะี่ยค่ะเขาก็ชื่นชมมากเขาบอกว่ามีอีกหลายผลงานเลยที่เขาสนใจจะนําไปต่อย,ยอดในอนาคตก็ฝากไปด้วยนะคะว่าอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นและเชื่อมั่นว่าจะสานต่อไปในอนาคตอย่างไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ ครับวันนี้ก็คงจะเห็นนะครับว่าตัวอย่างผลงานวิจัยนะคะนวัตกรรมของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับไม่ได้เป็นนะครับเอ่อเป็นผลงานท Não, <benefit> ี่อยู่ในประเทศไทยเท่านั้นนะครับวันนี้นะครับคงจะไม่มีกี่ครั้งนักนะครับที่เราจะเห็นว่าทางสหรัฐอเมริกาที่เรานะครับขึ้นชื่อลือชาว่านะครับเป็นแหล่งผลิตนวัตกรรมแต่เป็นฝ่ายนะครับที่จะร่วมมือกับเรากลับมานะครับมาซื้อผลงานของนักวิจัยที่เป็นคนไทยด้วยซ้ำนะครับนั่นแปลว่าวันนี้นะครับเราทําให้โลกนะครับไม่ได้ เอียงไปทางตะวันตกเพียงเดียววันนี้เอียงมาทางประเทศไทยและจุฬาลงกรณ์มหาลัยน,นะครับเราขอเป็นตัวแทนประเทศไทยนะครับในการสร้างผลงานนะครับให้ทุกคนนะครับหันกลับมามองประเทศไทยที่เป็นศูนย์กลางของนวัตรกรรมนะครับถ้าวันนี้ Innovation Center ของระดับโลกนะครับได้เกิดขึ้นที่กรุงเทพมหานครเกิดที่ในประเทศไทยและนั่นคือผลงานของนักวิจัยประเทศไทยนะครับที่เราควรจะภาคภูมิใจไปด้วยกันนะครับและวันนี้นะครับผลกระทบ ทั้งหมดนะครับเป็นผลงานอย่างตัวอย่างเช่นเรื่องของโรคมะเร็งโรคอะไรทั้งหลายนะครับและผลงานทางนวัตกรรมน้ํายารักษาสภาพร่างกายทั้งหมดนี่นะครับเกิดขึ้นนะครับเป็นผลงานที่เราอยากจะให้คุณภาพประชาชนคนไทยในระดับโลกนะครับนี่คือเป็นความร่วมมือกันนะครับระหว่างมหาวิทยาลัยนะครับกับองค์กรในระดับประเทศและองค์กรระดับนานาชาติวันนี้นะครับเราไม่ได้แค่ก้าวตามนวัตกรรมเราก้าวล้ำนะครับการก้าวตามคือมีอะไรเราก็ตามไป เรื่อยๆนะครับแต่วันนี้นะครับเราอยากโชว์ผลงานที่เราเรื่องของก้าวล้ำและทำให้ทุกคนเห็นคุณภาพนะครับผลงานของนักวิจัยของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ